ต้นแพงพวย โดยทั่วไปมีอายุประมาณ หนึ่ง ปี หรือเป็นพืชล้มลุกปีเดียว อย่างไรก็ตาม ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และมีการดูแลอย่างเหมาะสม แพงพวยบางชนิดก็อาจมีอายุยืนยาวกว่านั้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพงพวยฝรั่ง หรือ Catharanthus roseus ที่สามารถอยู่ได้นานกว่า หนึ่ง ปี หากได้รับการดูแลอย่างดี การให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ การได้รับแสงแดดเพียงพอ และการใส่ปุ๋ยบำรุงต้น จะช่วยให้แพงพวยมีอายุยืนยาวขึ้น แพงพวยชอบแดดจัดและดินที่ระบายน้ำได้ดีครับ ออกดอกเป็นช่อกระจุกที่ซอกใบ หนึ่งถึงสาม ดอก กลีบดอก ห้า กลีบ มีหลายสี เช่น ขาว ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม ม่วง และแดง.